นี้มาร่วมงานเป็นไงบ้างรู้สึก
สวัสดีครับ ก็ดีใจครับ ดีใจที่ได้มีชื่อร่วมเข้าชิงครับ กับงานนี้ครับ
อืมตก
ครั้งแรกเลยครับปกติแล้วไม่เคยเข้าชิงอะไรเลยครับ
อืม อืม
ครับ จริงๆ อยู่ในวงการมานี่จำได้ว่ารางวัลที่เคยได้คือบุคคลดีเด่นทางพระพุทธศาสนาของ GMM Grammy
อืม
<laughs> นานมาก
แล้วคิดว่าทำไมรอบนี้เราแบบไปตกเสน่ห์อะไรยังไง
ถึงได้
อ๋อ
ได้
ของผมมาในสาขาอินฟลูเอนเซอร์ด้านแฟชั่นครับ ก็ดีใจมาก ๆ ที่เขาแบบเลือกเรามาอยู่ใน top 3อะไรเงี้ย ก็จริง ๆ มีน้อง ๆ ที่เขาเก่งกว่าเรา แล้วก็หลาย ๆ คนที่เก่งกว่าเราอะไรเงี้ย แต่สำหรับผมมันก็คือเหมือนเกินฝันนะครับ คนตัวสูงไม่เท่ามาตรฐานชายไทยด้วยซ้ำอ่ะแล้วรู้สึกว่าได้มาทำงานด้านนี้แล้วมีคนให้โอกาสอะไรเงี้ย แล้วก็มีคนเห็นว่ามันเหมาะที่จะเข้าชิงผมก็ดีใจมาก
จริงๆส่วนตัวเรามีเห็นแคนดิเดตบ้างหรือยังคะ
ๆ ก็มีครับมี
เออ
ใครบ้างนะ มีน้องพลาวน้องพลาวโอลีฟครับ
อา
แล้วก็อีกคนนึง
สยามโม
สยาโมใช่ไหมครับน้องสยาโมครับ
สยามโม เออ แต่ละคนก็แฟชั่นทั้งนั้น
ใช่บางคนเขาโอ้โหแบบเขาเก่งเป็นตัวจริงอะไรเงี้ยแต่ผมก็คือ
เออ อืม
เป็นผู้ชายคนเดียวเนาะแล้วรู้สึกว่าผมผลักดันในเรื่องของผู้ชายตัวเล็กครับ
เออ
ผมทำมานานละ10กว่าปีอะไรเงี้ยเพราะว่าผมอยากให้ผู้ชายตัวเล็กมีพื้นที่ในการได้โชว์ศักยภาพ หรือว่าได้มีความเห็นเรื่องแฟชั่นอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นจากตัวของผมเองเหมือนกันครับ
ครับ แล้วอย่างคอนเทนต์แฟชั่นที่จูเนียร์ทำเนี่ยเรารู้สึกกับสนุกกับมันมากน้อยขนาดไหน
ผมค่อนข้างสนุกนะครับ แล้วก็ไม่กดดันอะไรกับมันเลย เพราะว่าทุกวันที่ผมได้แต่งตัวมันเหมือนแบบวันที่ได้ฝึกฝนตัวเองอะไรครับ ไม่ได้เครียดนะครับ เอาสไตล์ตัวเองเข้ามาแบบอยากลองผิดลองถูกก็ได้อัปเดตตัวเองมันทุกวันเลยครับ
แต่เรากับหนูนาก็ดูเหมือนเป็นไอคอนสายแฟร์ไปเลยเนาะทั้งถ่ายรูปการแต่งตัวไลฟ์สไตล์อะไร
ขอบคุณครับ <laughs> ก็ เรียกว่าสนุกครับ ไม่อยากรู้สึกว่า คือรู้สึกว่าชีวิตทุกวันนี้มันค่อนข้างเครียด อยากจะแบบว่าทำให้ทุกวันทั้งผมและคุณหนูนาเนี่ย มีอะไรเป็นสีสัน เรื่องแฟชั่นมันก็เป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าทำไปด้วยกันแล้วมันก็สนุกดีครับ เวลาไปเที่ยวเงี้ยก็จะเห็นว่าจะมีคลิปแบบว่าแต่งตัวลงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจที่ทุกคนเห็นและทุกคนชอบครับ
มีบ้างไหมคอนเทนต์
เด็กก็แบบว่าอยากมีแฟนแบบนี้บ้างเลยบ้างจังเลยถ่ายรูปให้นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นนี่เรียกว่าเป็นน่าจะเป็น playlist ใหม่นะตอนนี้นะครับพี่ เพราะว่าผมเองเนี่ยหลังๆ
เออ
คือถ่ายรูปให้หนูนาบ่อยแล้วคนถามว่าใช้อะไรถ่ายยังไงอ่ะแล้วก็จนรู้สึกว่าเอ้ยตกผลึกละทำดีกว่าป้ายยาให้ทุกคนแบบเผื่อว่าใครอยากจะซื้ออยากจะถ่ายตามก็
เออ
จะพยายามทำช่องทางนี้บอกต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนตอนนี้เราเป็น
เคยมีคอนเทนต์ตันบ้างไหมคะเคยมีคอนเทนต์ตันบ้างไหมกับตัน
อ๋อคอนเทนต์ตันไหมผมว่าทุกคนเป็นนะพี่ ทุกคนเป็นนะ เพราะว่าผมจำคำพูดพี่คนหนึ่งได้เขาบอกว่าทุกวันนี้คอนเทนต์มันเยอะทุกคนแข่งกันแล้วมันอยู่ในโลกแห่งความเครียดอ่ะผมรู้สึกว่าสุขภาพจิตเรามันสำคัญมากๆเลย
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วผมเองกับหนูนาเองเนี่ยเวลาทำคอนเทนต์เนี่ยจะต้องเอาความสุขตัวเองเป็นที่ตั้ง
เออ
อย่าเครียดถ้าเครียดแล้วเนี่ยงานมันจะออกมาไม่ดีครับ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ทำเองหรือว่างานที่มีลูกค้าเข้ามานะครับ
เรามี trick ไหมต้องถ่ายรูปแฟนยังไงให้แบบ
อืม
หุ่นดีแบบอะไรแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยใช่คนชม
<laughs> หุ่นดีเหรอครับ ช่วงนี้คนก็ไปแซวเขาเยอะนะผมเห็นนะ
เออ
เออบอกว่าผอมลงมาก
เขาบอกว่า ผอมลงบ้างหนูนานี่เขาเรียกว่า ดูแลตัวเองดีขึ้นครับ อย่างที่ผมอยู่กับเขามานี่คือช่วงนี้เขาเรียน anti aging แล้วเขาดูแลตัวเองดีขึ้นเยอะมากๆ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นการกินหรือออกกำลังกายนะครับ
เออ อืม
ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีที่คนเห็นเขาแล้วมันมีการพัฒนา
อืม
ซึ่งผมบอกว่าจริง ๆ แล้วหนูนาเนี่ยสามารถทำได้ดีกว่านี้อีก ถ้าเกิดว่าเขาตั้งใจมากกว่านี้อีก จริง ๆ แล้วอ่ะ ถ้าผมอยู่กับเขามาเนี่ย อันนี้คือเขาแบบขุดพลังมาจากแบบเขาไม่เคยทำตอนนี้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะมากอะไรเงี้ย
เออ
ซึ่งผมดีใจมากๆที่เขาทำเลย
ซึ่งหลายคนก็บอกว่าเออหนูนากลับมาดูแลตัวเองอะไรเงี้ยเตรียมเข้าคอร์สหมายถึงว่าว่าที่เจ้าสาวหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าพี่จู
ไป ยังไงเนี่ยนะ <chuckles>
คนถามทุกปีเลยนะ
อา
<laughs> จริงจริงๆผมก็มี plan ครับมี
เออ
plan ก็คิดว่าเร็วๆนี้คิดว่าถ้าเกิดว่าเขาโอเคอะนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะบอกทุกคนนะครับแต่ตอนนี้ก็คือผมก็มี
อืม
plan ของผมอยู่
จะ
แสดงว่ามีแผนที่คุยกันแล้วเรียบร้อยเพราะว่าบอกว่าจะบอกทุกคน
เขาชอบแหย่ผมอะ
อืม
เมื่อไหร่จะขอเมื่อไหร่จะขออะไรเงี้ย
เออ
ผมก็บอกว่าพร้อมไหมล่ะพร้อมไหมล่ะอะไรเงี้ยชวนกันเล่นเฉยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างผมเองผมรู้สึกว่า
เออ
ทุกวันที่ได้อยู่ด้วยกันอ่ะ มันมีความสุขมากๆแล้ว มันได้ศึกษาได้เรียนรู้กัน ผมว่าคู่ผมจะแปลกกว่าคู่อื่นหน่อย ทะเลาะกันบ่อย ทะเลาะกันบ่อยเนี่ย ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดี คือเหมือนได้ ซ้อมการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
เออ
เพราะว่ามันได้ปรับกันเลยปรับกันเลยว่าเรามีจุดที่เขาไม่ชอบตรงไหน
อืม
ผมชอบเขาตรงไหน ได้คุยกันตรงๆไปเลย ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับ
อืม
แล้วอย่างแผนที่บอกว่าเราจะเตรียมเซอร์ไพรส์เนี่ยเรามีคิดไหมส่วนตัวเราเองอะแบบว่าอยากจะไปที่ไหนเพราะเราก็ไปเที่ยวกันเยอะเหมือนกัน
ครับ ก็มีไว้ครับมีครับแต่ว่าเดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนก็มีไว้ครับมีครับแต่ว่าเดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อน
เออ
เดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์เพราะเดี๋ยวคนมาด่าผมบ่อยมากเลย คลิปที่ก้มเก็บก้มผูกเชือกรองเท้า
อ่า
มีคนมาเม้นผมเคยไปเห็นนานแล้วนะคลิปนานๆมาแล้วบอกว่า เนี่ยทำผู้หญิงเขาผิดหวังนะเนี่ยเขาอุตส่าห์รอเกอร์แต่เป็นการเตรียมก่อนแล้วนะอันนั้นนะเตรียมกันทำคอนเทนต์เฉยๆอะไรเงี้ยแต่ว่ารอบนี้อาจจะเป็นจริงละ
อ๋อ เออ อืมเป็นจริงแล้วคำว่าเร็วๆนี้นี่มันเร็วประมาณไหนนะปี
ครับ
น่าจะ
โหพี่
นี้ปีหน้า
ก่อนสิ้นปี
อย่ากดดันผมเลย แต่ผมอะก็พยายามอยากจะให้ทุกอย่างมันลงตัว ให้เร็วๆนี้ที่สุดนะครับผม
อืม
ก็พยายามในฐานะ ผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
ครับ อืมแล้วนอกจากแผนการแต่งงานเราวาง step กันยังไงบ้างแบบแต่งปีนี้ปีไหนแล้วมีลูกไหมมีลูกกี่คนอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าทุกคู่วางแผนนะ แต่ว่าคู่ผมก็คุยกันเรื่อยๆอ่ะแต่ว่าผมว่าตอนนี้มันยังไม่เป็นรูปธรรมผมว่าด้วยการมองเศรษฐกิจด้วยอ่ะผมมองเศรษฐกิจเป็นหลักด้วยเนาะแล้วก็ทุกวันนี้ถ้าเกิดจะมีลูกสักคนหนึ่งอ่ะ มันค่าใช้จ่ายเยอะมากอะครับ
อืม
ค่าใช้จ่ายเยอะมากไปถามความเห็นหลายคนมากว่า ผมจะมีลูกดีไหมหรือว่าจะไม่มีดี คนที่เขาพร้อมแล้วก็จะบอกว่ามีเลย
เออ
บางคนที่บอกว่า ยังไม่พร้อมบอกว่าอย่าเพิ่งมีมีแล้วเหนื่อยอะไรเงี้ยมันก็นานาจิตตังอะครับ
ครับ
ผมก็รู้สึกว่าเดี๋ยวถ้ามันมีโอกาสผมอาจจะได้บอกพี่ๆนะครับ ตอนนี้ยังเอา step แรกคือแต่งงานก่อนครับพี่
อ่าไปทีละ step เนาะ
<laughs> ครับครับ พร้อมใช่ไหมครับคำว่าพร้อมสำหรับเราก็คือจริงๆพร้อมของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับพี่
อ่า
บางคนอาจจะแบบว่าให้มีเงินในบัญชี10ล้าน100ล้านอะไรเงี้ยแต่ของผมในมุมมองผมคือพร้อมคือ ผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันอยู่ตัวแล้ว เรา รายรับรายจ่ายโอเคลงตัว แล้วก็มีเงินเหลือเก็บเอาไว้เผื่อลูก เผื่อเกษียณตัวเองในระดับหนึ่งไม่จำเป็นจะต้องโหเยอะมากมายอะไรเงี้ย ดูแลตัวเองได้เผื่อจะต่อยอดทำธุรกิจได้ในอนาคตอะไรเงี้ยเพราะทุกๆคนน่าจะรู้ว่าถ้าทำวงการตรงเนี้ยหรือทำอินฟลูอ่ะมันก็จะมีโอกาสเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจหรือว่าทำอินฟลูเนาะแล้วก็เราแก่ลงทุกวันนะครับเพราะงั้นเราก็ต้องเตรียมแผนอนาคตเอาไว้สัก5 ปี 10 ปีเผื่อไว้ก่อนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมก็รู้สึกว่า คำว่าพร้อมผมก็ต้องเตรียมตัวในระดับหนึ่งที่จะต้องมีbudget แล้วก็สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ แล้วก็อีกคนหนึ่งได้ครับ
อืม
ครับ
โอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อาจารย์เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับ
ได้ครับ
เอาพี่ก่อนนะ
ไม่เจอทุกคนนานมาก
ครับได้